สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดจตุจักรลำพูนนะครับ อยู่กับงานวศินถิ่นลำพูนนะครับ งานงานประกวดตัวด้วงนะครับ ตัวกวางนะครับ ที่เป็นกวางชนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านต้มขมต้มแซ่บลวกจิ้มเนื้อนะครับ ขีดละสามสิบห้าบาทนี่ร้านนี้เลยนะครับ โอ้เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้พ่อค้าชื่ออะไรนะครับ
ออฟครับ
ชื่อออฟนะครับแม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อจอยค่ะ
พี่จอยนะครับ นี่ต้องบอกว่าพี่ออฟกับพี่จอยนะครับ โดยเฉพาะพี่ออฟเป็น FC ของน้อง
อุ๋งอิ๋งครับ
นี่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นพ่อค้าอีกคนหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ออฟครับ
ลำพูนครับ
ลำพูนนะครับตลาด
ตลาดจตุจักรลำพูน
อ่า ตอนนี้พี่ออฟเปิดร้านขายอะไรครับ
ขายต้มแซ่บต้มขม
อ่า
ลวกจิ้มก็ได้ครับ
ลงจิ้มด้วยนะครับ นี่ก็นี่ <laughs> นะครับ กับบรรยากาศที่ตลาดจตุจักรลำพูนนะครับ กับบรรยากาศงานวศิลป์ถิ่นลำพูนนะครับ ก็มีประกวดกวางนะครับ กวางชนด้วยนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะพาไป ตอนนี้เราอยู่กับพี่ออฟนะครับ ซึ่งบอกว่าใช้คำว่าข้างดีกว่านะครับ ข้างน้องอุ๋งอิงมาก ๆนะครับ ก็เป็นเพื่อนร่วมงานผมอีกคนนึงนะครับ ที่ทำงานด้วยกันนะครับ ก็เวลามีอะไรคุยกันก็จะคุยแต่น้องอุ๋งอิงให้ฟังนะครับ ก็ประทับใจอะไรน้องอุ๋งอิงบ้างครับ
เก่งครับ
ครับ
เขาเก่งครับเขาว่าเขา
เป็นเด็กเด็กกตัญญู
เขา กตัญญูแล้วก็เขาเหมือนว่าเขาฝึกความอดทนครับเขาเอาง่ายเขาเขาสู้ครับเป็นคนสู้ครับ
ครับ นะเป็นเรื่องนักสู้เนาะทั้งๆที่น้องเคยนอนตามคอกงัวร้องเพลงตามตลาดนัดนะครับ แล้วก็ด้วยชีวิตน้องนะครับ ได้มาเป็นนักร้องวงหมอลำใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องนักสู้นะครับออฟก็เลยเอามาเป็นแบบอย่างในการสู้ชีวิตเหมือนกันนะครับ ก็ได้ข่าวว่าลูกสาวเราก็มีคาถาเหมือนกันใช่ไหมพี่ออฟลูกสาวเรามีคาถาอะไรนะ
มีครับ
ลองลองท่องแล้ว ผมเชื่อว่าพี่ออฟก็จะมีลูกค้ามาขายดิบขายดีนะครับ กับร้านนี่เลยนะครับ ต้มขมต้มแซ่บลวกจิ้มนะครับ เนื้อนะครับอ่ะลองท่องลูกคาถาลูกสาวเราหน่อย
โอ้หมูอิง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 โอ้หมูอิงหมูอิงโอ้หมูอิงหมูอิงเที่ยง
เกี้ยงนี่ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ ขายรวยๆด้วยเฮงๆด้วยปังๆด้วยนะครับ พี่จอยนะครับ นี่ มาแล้วครับถ้ามีโอกาสมาแวะมาแวะมาชมมาเที่ยวได้ที่ลำพูนเนาะตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งร้านนะครับ ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตอนนี้เราก็มีหลายร้านเนาะนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมแวะมาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดูงานชนด้วงด้วยนะครับ ก็มาติดต่อได้นะครับที่นี่นะครับ โอเค นี่ครับบรรยากาศ นี่มีออฟมีอะไรมีอะไรโชว์ครับ มีอะไรโชว์วันนี้มีอัปเดตอะไรล่าสุดครับ ไหนนี่เอ่อให้ดูว่าพี่ออฟเป็น เอฟ ซี ของน้องอิงจริงหรือเปล่า <laughs> นี่มีอะไรให้โชว์ด้วย นี่ครับโชว์เลยครับ นี่พ่ออันนี้ช่องพ่อพ่ออะไรครับ
เพราะการใจครับ
พ่อพ่อการชัยนะครับ ได้น้อง น้องหมานะครับ ชื่อน้องอะไรนะ
น้องแคนหรือเปล่า
นี่น้องแคนน้องแคนใช่ครับใช่ครับนี่
แก
เอฟ ซี รู้ยันชื่อน้องหมานะครับ ของหมาของน้องอิงนะครับ ลูกเจ้าโดนะครับใช่ไหมครับ ลูกเจ้าโดใช่ไหมแม่ชื่ออะไร
ใช่ครับ แม่ชื่อดีดี้หรือเปล่า
เออนี่รู้ยันชื่อหมา <laughs> ของน้องอิงนะครับ นี่ เอฟ ซี ตัวจริงพี่ออฟนะครับ ก็เวลาที่เราทำงานด้วยกันก็จะคุยแต่เรื่องของน้องนะครับ ก็ชื่นชมพี่ออฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลิกเลิกจากการทำงานนะครับ ก็มาขายของนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ตัวจริงครับ นี่นี่ เป็นยังไงครับขนลุกเลยนะครับ นี่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
มีหมดครับสาวน้อยเสียนนท์เนี่ย
ครับ เออเสียนนท์นะครับ เสียนนท์ดูหมดนะครับ ช่องเสียนนท์นะครับ นี่ เอฟ ซี ตัวจริง
นี่พ่อพ่อเอก
อ่าพ่อเอกพ่อแม่น้องอิงเนาะอ่า ล่าสุดก็ไปกินข้าวนะครับ นี่ เอฟ ซี ตัวจริงเลยนะครับ ก็ผมเชื่อว่าคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ ก็เป็นกำลังใจพี่ออฟด้วยนะครับไปขับขายดีขายดีนะครับ ว่างเว้นจากการทำงานก็มาขายของนะครับ นี่ขยันมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานกันต่อนะครับครับ นี่บรรยากาศนะครับ นี่ครับมาลำพูนต้องได้กินลำไยนี่ก็เป็นหนึ่งร้านนะครับ น้ำลำไยสดสีทองนะครับ ก็จะเป็นน้ำลำไยนะครับสามสิบห้าบาทนะครับ กับบรรยากาศงานวศิลป์ถิ่นลำพูนนะครับ นี่ครับหลายๆร้านก็จะมีน้ำลำไยนะครับ นี่ก็เป็นอีกเมนูนะครับ วัยรุ่นกุ้งเต้นนะครับ นี่ ผัดไทยข้าวผัดนะครับหอยทอดนะครับ ผมพาไปดูบรรยากาศงานแข่งขันประกวดด้วงกวางนะครับเป็นถ้าเป็นภาษาผมก็เป็นแมงคามนะครับถ้าเป็นภาคกลางผมเรียกว่าแมงคามนะครับมีการประกวดนะครับ แมงคามชนนะครับ นี่ ตอนนี้คณะกรรมการนะครับกำลัง อันนี้เป็นรุ่นกลางนะครับขนาดไม่เกิน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนะครับก็อันนี้เข้ารอบ น่าอยู่ในรอบสิบตัวสุดท้ายใช่ไหมครับสิบตัวสุดท้ายเนาะ สวยงามอยู่รุ่นกลางนะครับ นี่ นี่ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่ อืมบรรยากาศงานนะครับ รางวัล นี่ จุด ส่งด้วงกวางนะครับถ้าเป็นภาคกลางก็จะเรียกว่า เอ่อแมงคามนะครับแต่ภาคเหนือจะเป็นตัวด้วงกวางเนาะนะครับ นี่ เลือดนักสู้นะครับสายพันธุ์ นี่ พ่อกำลังปั้นอยู่นะครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับถ้าถ้าเป็นภาษาภาคกลางผมก็จะเรียกว่าแมงคามแมงคามถ้าเป็นภาคเหนือจะเรียกอะไรนะครับคุณพ่อ
กวาง
กวางกวาง
กวาง
เขากวางชน
กวางชน
อ๋อเป็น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 สายพันธุ์อะไรครับหรือว่ามีสายพันธุ์ไหมครับ
นี้ สายพันธุ์ พื้นเมืองบ้านเรา
อ๋อครับ
ครับ สายพันธุ์พื้นเมืองบ้านเรา
นี่
ยังไม่ได้ผสมแบบ ข้ามสายพันธุ์
ครับ
แบบ ยังไม่ได้ผสมอินโดหรือว่าผสมอะไร
ครับ
เป็น
สายพันธุ์พื้นเมืองเลยพื้นเมืองเลยนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย อ่าอันนี้มีการแข่งขันงานกิจกรรมในส่วนของวศินถิ่นลำพูนเนาะนะครับอันตอนนี้เรา
งานประกวดไอ้ฝั่งสวยงามไง
เรา ครับความความสวยงามเราประกวดเรื่องความสวยงาม อ่าครับ
ที่ว่าชนกันยังยังยังไม่มี
อ๋ออันนี้คือประกวดเรื่องความสวยงามอ่า เอฟ ซี ครับตอนนี้เราประกวดเรื่องความสวยงามของเอ่อกวางพื้นเมืองพื้นบ้านนะครับในเรื่องของเอ่อแมงคามกวางด้วงนะครับ นี่ เด็กๆสมัยเด็กๆก็อยู่ตามต้นไม้ตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยเราชอบอยู่ธรรมชาติเนาะนะครับ
เดี๋ยว
นี่ นี่
ลุงอันนี้มีแจกกันสามตัว
นี่ครับไม่บินนะครับไม่บินหนีด้วยนะครับถ้าเป็นผมนี่ก็บินหนีไปแล้ว <laughs> นี่ครับถ้าปล่อยเยอะก็ไม่บินหนีนะครับอ่า นี่
ตรงมันสวย
สวยครับนี่ครับก็ มีการประกวดตอนนี้เราประกวดเอ่ออยู่ในรอบไหนครับพ่อครับ รอบมีเข้ารอบสิบทีมสิบสิบตัวสุดท้ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เอานะครับสำหรับน้องๆนะครับที่อยากได้กวางแจกนะครับ
ตัวตัวนี้ ตัวนี้
ตอนนี้มีผู้สนับสนุนมาอีกสามตัวนะครับสามตัว
ที่ว่ารอบสิบตัว
เชิญเลยครับมาเอาที่โทนี่ได้เลยครับ
อ๋อ นี่ตัวนี้ตัวนี้เขาได้ไปตัวนี้ได้ประกวดไหมครับ
โอ้โห ครับผม
ครับได้ประกวด
อ่า
ตก
ครับผมโอเคครับครบแล้วครับ
เขายังไม่ได้เข้ารอบ
ตกรอบั
ขอบคุณคร บ
ไอ้สิบตัว
อ๋อรอบสิบตัวเออนี่ตัวนี้ก็สวยงาม
อาจ๋านะครับขอความ
รอบสิบตัว
ครับ
เขาไม่
เสียใจด้วย
เขามันจะเอียงนิดนึง
อ๋อดูลักษณะลงเรื่องเอียงด้วยนะครับดูตรงเอียงอ่าแต่ถ้าไม่เอียงนี่สวยงามเลยนะครับตัวนี้
อ่ามันเอียงนิดนึง เออ เออถ้าไม่เอียงเข้ารอบไปแล้ว
อ่า
เนี่ยมาเพราะมัน
อ่าครับ
เอียงนิดนึง
ไม่ไอ้ไม่สวยนี่ไม่เหลือ
โอเคครับขอบคุณพ่อมากครับขอบคุณครับ
มีใครอยากสนับสนุนอีกสักตัวไหม
อืม
ตัวเมียนะ
เร็วครับเดี๋ยวพอดี
นี่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศประกวดนะครับความสวยงามของ แมงคามนะครับถ้าผมเรียกผมก็จะเรียกแมงคามนะครับ นี่คณะกรรมการก็มีการตรวจกันอยู่นะครับ ถ้าเป็นภาษาเหนือก็จะเอ่อเป็นกวางนะครับ คณะกรรมการกำลังให้คะแนนกันอยู่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดลำพูนนะครับก็เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอีกหนึ่งเมืองนะครับยังไงพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของน้องเองหรือว่า พ่อพ่อมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเชิญมาท่องเที่ยวนะครับจังหวัดลำพูนได้นะครับ